เหลวแต่ว่า
นับนายกรัฐมนตรีนะ นับนายกรัฐมนตรีเนี่ย ที่ เห็นว่าตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้อยู่ภายใต้ใครเนี่ย นับตั้งแต่คุณทักษิณเนี่ย มีใครที่เป็นนายกที่ไม่ได้อยู่ภายใต้ใครไหม
ไม่ได้อยู่ภายใต้ใครหมายถึงอะไรคะ
คืออย่างคุณทักษิณไปแล้วเนี่ยคุณสมัคร ก็ไม่ได้อิสระคุณสมชายก็ไม่ได้อิสระ แล้วก็มาคุณอภิสิทธิ์
อ๋อนี่คือหมายถึงว่าอยู่ภายใต้ทักษิณเหรอคะ
แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ ฮะ
ที่พูดมานี่หมายถึงอยู่ภายใต้ใครนะคะสมัครยิ่งลักษณ์นี่หมายถึงอยู่ภายใต้ใคร
ใช่ทักษิณครับ
โหวาทกรรม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ตลกดีค่ะหมายถึงว่าดูเป็นวาทกรรมที่พูดมา
ไม่เป็นไรครับ ถ้าถ้าตลกก็หนูก็เอาข่าวนี้ไปลงเลยว่าในความคิดเห็นของอาจารย์เนี่ยนะครับ
ใช
หลังคุณอ่ภิสิทธิ์เนี่ยไอ้หลังคุณทักษิณนี่นะครับนับไปเลยแล้ว ในความเข้าใจของผมเนี่ยอาจจะผิดก็ได้แต่ผมไม่คิดว่าเขามีความเป็นอิสระ
ค่ะ
แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่อิสระ นะครับต่อมาไม่ต้องนับพลเอกประยุทธ์เขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งถึงแม้จะเลือกตั้งรอบหกสอง
ก็ไม่โปร่งใส
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไปตามคือปีสว
มีสวเลือก
นะครับแล้วก็มาใครมาคุณเศรษฐาถูกไหมครับผมไม่คิดว่าอิสระ
อือฮึ
แล้วคุณ
แล้วไงต่อแล้วจะทำยังไงต่อถ้าไม่อิสระหมายถึงว่าถ้าไม่
ไม่เรากำลังหาคนที่มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นคนคุมนโยบายสาธารณะ
โอ้เป็นคนที่คุมนโยบายอะ
แล้วก็มองมองไม่เห็นใครครับ อาเสนอมาก็ได้ใคร คนในนายกรัฐมนตรีที่จะเชิญมาพูดถึงนโยบายสาธารณะล้มเหลวสำเร็จไม่รู้